เหมือนคนทะเลาะกันนะแบบกินแล้วก็เงียบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินด้วยได้ไหม
เอาละ ไม่ได้กัด ใช้มือ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามากับน้องน้องหมวยนะครับผมมื้อนี้
ค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบค่ะหมวยพากินพาแซ่บ MT Channel เนาะ
เมนูนี้นะครับผมเป็นเมนูพิเศษเลยเด้น้องหมวย
เมนูกำลังฮิตได้ตอนนี้
แม่นอันนี้ ไอเขาห้องอย่างนะ
ลูกชิด
ลูกชิดแม่นบ่อันนี้บ่แม่นลูกชิดนะครับพี่น้องเป็นตำลูกจากนะครับผมนี่อู
อันเดียวกันบ่
้
โอ้เต็มเลย
จักแหละ จักอันเดียวกันนี่ผมมายงชิดไอ้ลูกชิดลูกเชิดอีหยังอ่ะ
พี่น้องผู้ใดว่ามันอันเดียวกันหรือบ่แม่นก็คอมเมนต์
ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
พูดนะ
เต็มเลยแต่แซ่บเนาะ
ป้าเต็มเลยตำลูกจาก
ใส่ปูนาดองพร้อม
ใส่ปูนาดองนะครับผม
น้ำลายแตก
ใส่เม็ดกระถินด้วยเด้ พี่น้องนะมีกระปูพร้อมนี่เป็นปูหินนะจ๊ะ โอ้ยปูนะเอาแม่น้องไหมสด
ครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกตำลูกจากพี่น้อง
กำลังฮิตเลยเด้อพี่น้องลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด
พูดนะนี่นะเอาเว้ยเอา
อืม แซ่บอยู่เด้อล่ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ข้าวเหนียว
อากาศมันร้อน ลูกจากเนี่ย มันจะนุ่มๆนะครับผมเย็นๆเหมือนกับประมาณว่าเป็นแนวแก้ฮ้อนใน
จ้ำ มา ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มี
กินกับแหนม
แหนม
แหนมใบมะยมพากินพาแซ่บ คุณแม่เฮ็ดเองเด้นี่
สุดยอด
โทษเด้อ
นี่ใบมะยมครับ นี่ใบตอง
ใบตองน่ะเป็นเนื้อไอ้ไม่ได้ขายเลยอันนี้ก็ซื้อมากินเหมือนกันเนื้อ
โอ้ สีสันเพิ่นคือเป็นตาแซ่บแท้ปะ พูดนะ
อันนี้สิมีแบบ
ตรง คุณเรียกอะไรนะ
โอซุ่น พี่น้อง แหนมใบมะยมคุณแม่เฮ็ด ใหม่ๆทุกมื้อเลยเด้นี่
อร่อยไหม
อร่อย
แบบแหนมใบบางยมต้องมีใบบางยมแบบนี้
แม่น บ่ได้เอาพริกมาแกล้มเพราะว่า
มันสีแสบท้องเด้
ตำบักหุ่งมันเผ็ดแล้วนะจ๊ะ
แม่น เผ็ดคูณสองมันสีแสบท้องครับ ตำหุ่งกับเผ็ดเผ็ดเด้ จะได้สั่งไอ้ ยายเพิ่นมาบ่ต้องนักบักพริกเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่ได้ตำเองนะครับผม มื้อนี้เอาน้ำตำของยายมานะครับปกติตำเอง ตำลูกจาก
อืม แซ่บไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
เมนูกำลังฮิต
แต่ว่าถ้า เฮ็ดเป็นตำไทยก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งเดะใส่ข้าวโพดนำ
เนาะ ตอนแรกสิใส่อยู่ <laughs> ยายเพิ่นบ่มีข้าวโพดครับ เนี่ย
ส้มตำนัว แซ่บ ส้มตำนัว <coughs> น้ำตำ อันนั้น <coughs> อร่อยด้วยนะ
อันนี้บ่เอาไหม
โอซุน เขากินแล้ว มันกรอบ กรอบกรอบหวานหวานแล้วก็หอมคือใบเตยพี่น้อง
เห็นแต่พี่กี้กินก่อนหมู่เนาะ
อืม แซ่บ
เราก็เคยกิน ตำลูกจากครับ
พี่น้องผู้ใดจะใส่ลูกจากแบบอบแห้งก็ได้เดะ อันนี้เป็นแต่ว่าเราใส่เป็นลูกจากเชื่อมเนาะแต่ว่าถ้า
แต่ว่าล้างก่อนเด้อครับ
แม่นถ้าเป็นเชื่อมต้องล้างก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหวานเนาะจ้ะ
แม่นครับ เจือจาด
อืม อร่อย กินข้าวฮองท้องนำ <laughs> ผักบุ้ง มานำร้าน <laughs>
ฮ้อน
แต่ว่าร้อนๆแบบนี้เอาลูกจากใส่น้ำกะทิก็แซ่บเดะเนาะ
ให้เข้ามาอีกครับน้องหมวย
ของหวาน
อยากรุดข้าง ใส่กะทิ ใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็ง สุดยอด
โอ้ พากันหิวข้าว
อร่อย แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
อร่อยบ่
อืม
คือพากันบ่คุยกันปานคนพิษเดียวได้หมดเนี่ย
อะไรนะ
พากันหิวกินบ่คุยกันเลยมื้อนี้ครับปานคนพิษเดียวยังว่าพี่น้อง
พริกเดียวคือหยัง
เหมือนคนทะเลาะกันนะแบบกินแล้วก็เงียบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หิว
อร่อยนะ
แซ่บแหนมนี่แซ่บ แหนมมะยม กินด้วยได้ไหม
เอาละ ไม่ได้กัด ใช้มือ
อ้าว
กระปู แกะไม่ได้
ได้ไหม
ได้แล้วอู้สิจำนี่นี่ ปูนาดอง
ปูหินนะ
เอาบ่
เอาปูหินมาดองเลยพี่น้อง ปูหินนี่อร่อยนะ ปูหินเนี่ย ปูหินนี่อร่อย จะอร่อยกว่าปูนา หรือบางคนก็เรียกปูขี้เหล็ก
บ่ กระดองหน่อยๆจำไปเลย
อยู่ตามห้วย ปูชนิดนี้
มันมา
ไม่อยู่ในรูนะ อยู่ตามโขดหินน้ำไหล อร่อย สุดยอด ปูอีกจะคำก่อนเด้อ
แซ่บ
ปู สุดยอดจริง เป็นปูหินครับ
ดองน้ำปลาหอมๆเนาะพี่น้อง
ใช่
อร่อย
อร่อย เยอะนะนี่
เต็มถาด
2 ถุง <laughs> 2 ถุงใหญ่ ซดจากกับน้ำส้มตำมันนัวดี
ผักบุ้งคือจั่งเหี่ยวๆเนาะแต่ว่ากรอบๆกรอบมาก อร่อยดี
เลือกแม่กระถิน ตำลูกจาก ทำไมไม่เอามากินอ่ะ
ลืมบ่เป็นหยังอิ่ม
เอานางไก่ทอดมาพี่น้อง พ่อบอกมากินลืมกินจนอิ่มนะ200 กรัมนะครับผม89 บาท เท่าไหร่นะส่งฟรีครับ
5 ถุงสั่ง5 ถุงส่งฟรี
สั่ง5 ถุงส่งฟรีนะครับผม พอ บ่เป็นหยังดอก ให้กินแห้งแซ่บไปหน้า <laughs> นะครับพี่น้อง เอ้า ตำลูกจากนะครับผม จักเพิ่นฮ้องอันเดียวกันอยู่บ่กับไอ้
ลูกชิด
ลูกชิดนะครับผม ก็บ่แน่ใจ อันนี้ผมฮ้องแต่ลูกจาก ลูกจากนะครับผม ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกแน่นะครับผม โดนๆ มานำกันเทื่อนะครับผม คันมายามใดครับ มาเติมเต็มนะครับผม ความสุขนะครับผม สนุกสนานนะครับผม เอาเมนูแซ่บๆ นะครับผม มาฝากพี่ต่อน้องนะครับผม บ่าวแดงกับน้องหมวยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้บ่าวแดงกับน้องหมวยเด้อครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมนะครับผม เป็นเพจใหม่ผมสร้างนำกันกับน้องหมวยนะครับ เป็นเพจคู่กันนะครับผม น้ำปูร้าพาแซ่บ แล้วก็เพจจริงนะครับพี่น้อง ฝากนะครับผม พี่น้องทุกคนนะครับผม เข้าไป เขาฮ้องว่าไอ้ให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ
ให้กำลังใจ
กดไลค์กดแชร์ให้เพจใหม่ เป็นเพจคู่กันนะครับผม เป็นเพจบ่าวแดงกับน้องหมวยนะครับผมเฮ็ดขึ้นมาคู่กัน
ค่ะ
เพจนี้เฮ็ดขึ้นมาแบบเพื่อพี่เพื่อน้องเลยนะครับผม คันพี่น้องเห็นก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้บ่าวแดงกับน้องหมวยแน่นะครับผม
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เพจใหม่ของบ่าวแดงกับน้องหมวยนะครับผม สองคนนะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้น้องหมวยจะว่าหยังกับพี่กับน้องอีกบ่
ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่าค่ะ ที่เอ็นดูเมตตา แล้วก็ซัพพอร์ตเป็นกำลังใจดีๆ ให้เฮามาโดยตลอดนะคะก็ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เด้อจ้ะ อ่ะ มื้อนี้ก็ให้พี่บ่าวแดงปิดคลิปเลย
ครับผม ก็ขอพี่น้องนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับผม สุผู้สุคนนะครับพี่น้อง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผม นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้อง ให้เงินแสนเข้ามาแทนที่นะครับผม แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับพี่น้อง โทษให้ก็อย่าได้มาผ่านนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม คือเก่านะครับพี่น้อง ให้บ่าวแดงกับน้องหมวยนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงกับน้องหมวย เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ